อ๋อข้างเมือง
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับฮาร์ทบีทครับ ไปไสเบิดเนาะ คนอยู่ในกลุ่มเปิดเบิดบ่ คนไปชมกลุ่มเปิดอยู่บ่พี่น้อง
คนมักเปิดมักฟัง
ไหว้สาเจ้าค่ะ
มันเปิดมันจะมวน
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ ซ้อมเต้นครับ ซ้อมเต้นมื้อนี้ พบกับน้องซันดิวนี่เด้
โอ๊ย
ไลฟ์สดนะนี่น้องซันดิวอย่าวีนนะ
ไม่มีไม่ได้ เพราะมันตัดต่อไม่ได้เนาะแม่เนาะ
<laughs>
วันนี้พาเด็กน้อยมาซ้อมแข่งนาฏศิลป์ไทยวันนี้จะไป
จ้า
ช่วยเหลือน้ำท่วมบ้านเจ้าของ
<laughs>
สอบทราย บ้านสองสั้นดิหน้ามาปุ๊บบ้านยังสั้นเดียว
<chuckles>
งงงงไปหมด
คือมาค่ำแท้ล่ะ วันนี้ซ้อม 2 ทุ่มครับ
เออบาก็
สวัสดีครับ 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 สวัสดีทั้ง 11 คน 10 คนที่กำลังรับชมอยู่นะครับ
สาวอ้ำไปใส่แล้ว สาวอ้ำ
เข้ามาแล้วขอคนละ 1 ไลก์นะครับ ขอคนละ 1 คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับพี่น้อง ฝากกดไลก์ให้ด้วยนะครับ
บ่แม่นกูนอนอ้าปากมันก็เห็นบ่
ฮะ เห็นนะว่าหั้นตอนแหย่รูดังก็เห็นนะ เห็น
อ้า
<chuckles> ฉ่ำ
ในอันในไลน์ใน YouTube เตี่ย
ยูทูบไปแล้วเหรอ สวัสดีทั้ง 13 คนนะครับ ยาย ไอ้อ่ำล่ะ ไอ้อ่ำพ่นยางไปไสบุว่างหั้นนี่
เต้นแบบลิซ่าเนาะมีแป้งประจำ
สวัสดี 13 คนนะครับ นึกว่าสิบ่มีคนเบิ่งแล้ว นึกว่าสิไปเบิ่ง
เดลี่ไมค่ะ
นึกว่าสิพากันไปเบิ่งแมวล่าเบิด
ค่ะ
มื้อนี้ศิลปินนางเอก พระเอกนางเอกได้มาซ้อมบ่จ้า
นี่เด็
ไม่ได้มาครับ มีแต่นางเอกใหม่ นางเอกใหม่
สายไหมค่ะ
บ่แม่นพระเอก
นางเอก
ฮะ
นางเอกอยากอ่ะ
อันนั้นเพื่อนมาเมื่อวานนี่ซื้ออย่างก่อน
สายใย
สายไหมค่ะ
สายไหม
สายไหมข้างทาง
<chuckles>
ลักซลี่
สายซีนค่ะน้องใช่ไหมอันเพลงอันเขาเพลงอย่างก่อน
กอดน้องแน่นๆ
ก่อนน้องเนียนๆของฉัน
ขอน้อง
กอดน้องบ่หุ้ม น้องเพิ่งกินข้าวเสร็จ
หนัก 49ค่ะ
พี่ก็ไลฟ์พอดี <chuckles> นึกว่าไปเบิ่งช่องใหญ่เพิ่นติ ช่องใหญ่เพิ่นก็ไลฟ์แมวล่าอยู่ ขอจักคนละมาชมนี่แหน่จักหน่อยหน่อยพี่น้อง มาชมหางเครื่อง มาชมน้องนางหางเครื่องเรา 19 คนแล้ว
เงยหน้า
อ๋อครับ ขอบคุณครับ ครับผม
บล็อกตานะคะทีนี้ก็จะใช้เป็นของ Dior ค่ะ เป็นสีทาตาสีทองนะคะ เราจะลง primer ตาของ Dior ก่อนนะคะ เพื่ออะไรหรอคะ เพื่อให้สีตาติดทนนานถึงเช้านะคะ ลงเยอะๆหน่อยนะคะ เป็น primer ตาค่ะ มาสอนแต่งหน้าเดี๋ยวพี่น้อง มันคือหอนยาวไปครับ สาวอ้ำไปใส่บูจะได้แต่งหน้าสาวอ้ำสาวอ้ำก็หนีไป
เลิกซ้อมตอนไหนพี่บีท แล้วแต่มื้อครับ แล้วแต่มื้อ
ลงรองพื้นค่ะ
แล้วแต่มื้อครับ บางมื้อก็ตี 1 บางมื้อก็เที่ยงคืน บางมื้อก็ตี 2
ลงรองพื้นแบบสวยแม่อุ๊ยสวยสวยรถขยะเข้าหน้าเลยนะ นี่แบบฝรั่งเป็นฝรั่งพิการ สวยมาก แม่มาเดี๋ยวไปนะ
อ้าว ตีกันแล้ว
สายพิซซ่าแม่เจ๊แท้ ไม่ก็ได้
เจ๊อย่าวีน
เราทำเป็น เจ๊ชอบวีนเนี่ย
อย่าวีนนี่
คือตัดตัวปังมันไม่ได้
นี่ไงปลั๊กไฟยาวอัดลาดอูดลูดอยู่นี่
อาจารย์คะ
ปักต่อไหนบ่คะ
รู้ไหมนี่หมองปักต่อไฟมาจากเดี๋ยวไปต่อ
เสียงแบ๊วแม่ง
อาจารย์
เออ ๆ ๆ ๆ
เวลาบอกกับมูเด้เวลาบอกกับมูเฮ้ยบอกกับมูเวลาบอกกับมู
อาจารย์ค่ะ
ช่วง เวลาบอกกับมูเฮ้ยเฮ้ยบอกกับมู เป็นอย่าง
เขาบอกว่าชอบซันดิวจ้า
ไปต่อมา
อ้ายซันดิวหญิงแท้บ่ครับ เพราะว่า
ฮะ
อ้ายซันดิวหญิงแท้บ่
เอ๊ะคำว่าไอ้กับวงบอกอยู่ดิ
<laughs> แล้วเป็นพ่อลุงตั่วจ้า
แม่ป้าป้าข่าวแล้วล่ะ ติดไหมอ่ะ เปิดดูสิแม่
รอบนี้นาฏศิลป์ มมส. มาร่วมด้วยไหมคะ มาไหม มา
มา
มาครับ มาครับ
แม่ท้องไม่ได้กินข้าวลายแม่ เดี๋ยวให้หนา มันติดไหมอ่ะ
ฮะ จะบอก เป็นแบบธรรมดาแบบที่เสียบน้ำบาท
กับผักเสีย เป็นผักเสียเนี่ย
อย่าเอิ้นพ่อลุงเถาะ เขาบอกว่าอย่าเอิ้นพ่อลุง เอิ้นให้เอิ้นพ่อปู่
นะโอ๊ยเดี๋ยวนี้เอามาแล้ว
<laughs> เรดี้อัมมาแล้ว เลิศค่ะ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่โอ๊ตนะคะ สวัสดีพี่วาวา สวัสดีสุผู้สุคนทั้ง17คนที่มารับชมช่องฮาร์ทบีทอยู่เด้อพี่น้อง
อยากมี feel แบบว่าแฟนเป็นนักมวยอย่างเงี้ยเนาะเวลาผิดกันก็ต่อยเราเลย
<laughs>
แม่ชอบ ดอกเดียวเนี่ย
เตะหลอกเดียวบ่
แบบที่แบบว่า ใช่ปุ๊บเขาแล้วจะลงไปเลยสินะ
เอาเลขที่อ่ำก็หลีอยู่ข้างหลังพอ
ก่อนแน่ เด้งเด้ง บัวบัวบัว เออบัว
อ่ะฟ้อนปัว
ไป จะนอนที่หลับนี่คนนอนแม่เขาป้อนบัวแม่ อ๋อ เราฟังได้รักมากต่อไปเรา เฮ้ยตับ
พี่เอฟในเอฟนั่งอยู่พุ่นนะ
บ้านแถวนี้ร้านได้สองปลั๊กไฟ บ้านแถวนี้ร้านได้สองปลั๊กไฟว่าปลั๊กไฟฉันระเบิด
<laughs>
ไปคอมเมนต์
บ่
ไป ฉันอยากส่องแม่
ค่าซ่อม300 <laughs>
ส่อง ว่ามันเป็นปลั๊กมรดกตกทอดตั้งแต่แม่
ตั้งแต่บรรพบุรุษ
เออเป็นปลั๊กไฟตั้งแต่สมัยโบราณ
เป็นปลั๊กไฟตั้งแต่สมัยยังไม่มีไฟฟ้าใช้
เออ
<laughs>
เออนั่นแหละ สมัยที่ว่าเอาเตารีดแล้วก็ใส่ถ่านแม่ยิงกะลี่แม่ เป็นกีบดีเลยเนี่ยน่ะ
เออ
เฮ้ยเป็น
เอาเสียบ่ได้ติ
ก่อนในเฟซบุ๊กหรือ YouTube น่ะ
YouTube
แม่เป็นช่องจากบ้านก่อนช่องอย่างนั้นนะ อะไรล่ะมันคือว่าคือแบบแม่คือติดตามไว้อยู่ โอ๊ย เจอแล้วเจอแล้ว เห็นช่องว่าน่ะสวัสดีแน่ น้องสลิวขึ้นแล้วน่ะ
ใส่คือบ่มี
เห็นบ่
ยังไม่มา
มันต้องคอมเมนต์บ่เนี่ยอาจจะต้องคอมเมนต์เนาะ
เอ้ายังไม่ได้คอมเมนต์เหรอ
แม่นบ่ เนี่ย
ยังไม่มา
แค่นี้อ่ะ
คือบ่มาสองลับหรือเปล่า
ฉันเห็นไปแล้วแม่
อ๋อ พี่แซน
อันรูปโปรไฟล์สีม่วงๆนะ
พี่แซนดิวสวยจังเนี่ยวะ <laughs>
แม่ฉันเปลี่ยนชื่อว่าเปลี่ยนแม่มันต้องเฮ็ดหม่องไหนวะ เปลี่ยนชื่อแล้วก็ใส่รูปเขาเข้าไปสิแม่
ก็เข้าไปใน YouTube นั่นล่ะ
มาสอนป้าได้ล่ะ ป้าที่ว่าปีน มันเข้าไปตรงสีม่วงๆของเขานี่บอก แล้วทำตรงไหนแม่ เออเอาสอนป้าเนี่ยล่ะ
นี่
ไปแก้ไขซ่องนี่บอก เออ เออเอา
ดี นี่ดี
เออ เอออันนี้อันเดี๋ยวใส่รูปสวยๆก่อนเขาจะจำเขาไม่ได้
ใส่ระเดียเพราะฉะนั้นใส่รูปสุนัขเรียนดีใส่สุนัขเรียน
<laughs>
ไปช่องบีข้าวก่อน ใส่ช่องไหนก่อน ช่องไหนจ้า
อ้าวไม่ได้กดติดตามอยู่บ่
เดี๋ยวเสียรูปนี้
<laughs>
เดี๋ยวเสียรูปนี้คืนแบบ
เออ
ฮาร์ทบีทหรอ ภาษาไทย
เออภาษาไทย
ที่แบบไหนอ่ะ พออาร์กอหรอ
ฮออารอ
พออารอกรันกอหรอ
ห้องกอไก่นกฮูกสระอา
ยะ
ฮาร์ทบีทอะไรวะ
ต่อไม่ได้
พิมพ์ฮาร์ทบีทก็ขึ้นแล้ว
ก็คือ บีทตัวไหน
บออีทอบีด
เว้ยเอาไปซื้อเป็นภาษาปากีสดีกว่าที่ได้แบบว่าทำชาม
ขึ้นบ่
อ่ะพ่อกับเบื้องหลายอยู่ดีล่ะ เซโลก่อน
นี่ดิขอตอนพระเจ้านี่ดิ มันปากมันตายหรือเปล่า
อันนี้เสร็จแล้วแมนบอนี่พี่การมันเสร็จแล้วแมนบอเนี่ย
บอ
ต้องไปต่อเบิง
เออ
ช่องของเจ๊วะนั่น
ต่อกูต่อนี่บอก
<chuckles>
เบิ้งไป
ใช่
ต่อตรงนี้บอกขึ้น
เม้นมายัง
อ่ะมันคือเป็นคือเก่าอยู่อัน
สวัสดีค่ะ
นี่หรอมันคือแล้วนี่หรอ
ดีค่ะ
สตอรี่นางเคยอ่ะ
เออ
อ่ะมันก็คือเก่าอยู่ว่ะ
ป้อนกลัว
ยังไม่
ก็ทำตะไคร้อีกก่อนไม่จะได้เปอร์เซ็นต์นะ
ยัง
ป้อนเขาตะไคร้เลย ป้อนกลัวตายแล้ว
ช่วงนี้เรามีโชว์นะคะช้างแสนรู้ค่ะ
<laughs>
ป้านหวงเนี่ยนะป้านหวง
ระบำช้าง
เออระบำช้าง
<laughs>
จ้างมาบีแท้
สร้างน้อย
ตัวนี้มันสอนมันสอนบัเชียงบรูมันว่าเอาอันขวดสอกมามัน
เอาสู้สิตัดคอแม่เลาแล้ว
โอ้ยอันบ่มีอันนี้แหม หรือเอาอันยากันยุ่งมาอีห่า
เอา
นี่เด้
เขาเป็นอย่างก่อ
มันมาหลายมันถึงล่ำบ่จ้า
ถึงมาพี่มึงมาอยู่พี่มึงมาอยู่พี่
ล่ำดาบ
บอแมนพี่จะเป็นอัน
เออสุดอีถึงลูกออกกัน
เพชรฆาต
โลกหันถึงไปนั่งหมองไม่เด้อ อีห่ามานั่งบังโลกบัง
เฮ็ดหยังกันบัดนี้
แหง
<laughs>
บอเข้าใจ
อะไรแบบว่าเพชรฆาตลาว
บอก
แอปที่แบบที่ไม่ค่อยตายด้วย
แม่เราเรียนอันนี้หรือเปล่า
โอ้ยมึงต้องนั่งแล้วก็เหยียดขาสิแม่
เรียนฟันดาบ
เออนั่งเหยียดขายาวเออมาเนี่ยเออนั่ง เออแรกกลาง
มันก็ล่ำดาบด้วยมัน
เพชรฆาต
สู้ระวังตุยอีหลี <laughs>
มันต้องมีพิธีรีตองอย่างดอกสร้างหรือซื้อข้าวแม่เลยตก
<laughs> นนท์หล่อจัง FC เพิ่นว่า
เอาไหม เอาไหมอีบีแล้ว
ซันดิวน้ำท่วมบ่
บ่โปะ
ซันดิวน้ำท่วมน้ำบ่
บีด
น้ำท่วมบ่บ้านนั้น
ยังแต่สั้นตองค่ะ บ้านไม่ไง
ขี้ดินก็น้อยเกือกไปน้อยอีหา
บ้าน บ้านบ้าน บ้านที่น้องสดิวอยู่ยังไม่ท่วมนะคะ มาแบบเล็กๆค่ะ แต่ว่า
มาแบบน่ารัก
บ้านญาติที่อยู่ในตัวเมืองนะคะ
แฟนน้องซันดิวมาแฟนน้องซันดิวมา
เหลือครึ่งเดียว
ไหน
ซันดิวแฟน มาหาซันดิวเหรอ
ครับโอ้ย
มาหาซันดิวเหรอ
สวย
มาหาแฟนเหรอ
สวยไหมคุณวะ
ซันดิวหัน
สวัสดีไปหาแฟนหน่อย
เกินเว้ย
เขินอาย ซันดิวคือข้างเขียวแท้
เอา
แล้วข้าวเป็นนางงามที่ฝ่าย
กูรู้เลยว่าผู้ใด
บ่แม่นกู
แมนลูกมึงค่ะนี่
บ่แม่นค่ะ
นี่ค่ะกูดูอยู่ค่ะ
อะไรอะ
ไม่ได้โง่ค่ะ
วงหมอลำสิ่งก็ไม่ได้แพ้วงกันหมอลำมู
เอาแม่พรก็ไลฟ์
เสียงออก
คนหลายๆมื้อนี้ช่องใหญ่ก็ไลฟ์
ไก่
เสี่ยออกมา
อันนี้ก่อนที่แบงเขา
ให้เสี่ยออกมาใกล้ๆซันดิวว่าซั้นซันดิวไปใกล้ๆเสี่ยออกแหน่
เออเพื่อนเป็นดาราเขาเป็นตัวประกอบเขาเรียนตามเพื่อนไม่ได้หรอก
เขาบอกนี่เขาเรียกร้องมานี่
เพื่อนดังเลยเขาก็นั่นก็กล้าใกล้เพื่อน
เธอก็ดังเหมือนกันนะนี่เห็นไหมเนี่ย
ไม่ดังแม่ไม่ได้จุดพลุเลยไม่ดัง
<chuckles>
ไม่จุด
เธอก็ดังเธอดังทางไสยศาสตร์
ป่าค่ะ
เออๆๆๆ
ป่าถ่ายคลิปอยู่ ป่ามีช่อง YouTube ไหมนั่น
ป๋าคะ
ก้อนบาสเอิญก็
ป๋าถ่ายรูปป๋าเซลฟีอยู่
บาสเทคโฟโต้ ผู้ฉันยาน
<chuckles> สัญญาณดนตรีเพิ่นว่า
เออจะไปส่งสลิงเฮนในฉันยาน โอ้ยบีฉันคือหน้าบ่สวยคือบ่ใส่ฟิลเตอร์ฟิลอย่างคือเฟซบุ๊กแน่
อ๋อมันเป็นแบบ
แหงบอกผ่าพี่
<chuckles>
ฝาก
นี่แหละมันจั่งแบบ
ค่ะเห็นว่าค่ะหน้าสว่างขึ้นบ่ <laughs> เห็นว่าค่ะหน้าสว่างขึ้นบ่ค่ะ
กูอยากหัวเปี้ยกันนี่
แล้วแต่
อีท่านเห็นผีอีท่านเห็นทั้งสี่
<chuckles>
เดี๋ยวละบาดนี้
ตรงนี้จะทำอะไร
เห็นว่าค่ะหน้าสว่างขึ้น
ไล่ตัวไอจีบอ
เขาลงแล้วเขานั่ง
ฮะ
ถ่ายรูป
พี่น้องว่าไงเนี่ย
ก็มาทางผีแล้วอีบี
ฝากติดตามเฟซบุ๊ก
ฮะ
มันก็มาไปตั้งผีมากสี่
น้องสนิทก็มีเฟซบุ๊กด้วย
จะไปนั่ง
ตั้งแต่ ถ้าตัวในฝาถ้าตัวในมาลง
น้องฉันต้อง
ติดตามช่องอะไรซันดิว
มาไล่
ซันดิวภาษา
ไม่มีช่องจากเฟซบุ๊ก
ฝากช่องฉันในตอนนี้นางเคยน่ะ
แต่ยูทูบ
ก็เบื้องหลายเดี๋ยวหลาย24คนไก่บอก
คนดู70,000
เอาขึ้นมาฟิลเตอร์หลายแท้
เฟซบุ๊กบ่
YouTube
ยูทูบ
สวัสดี 25 คนนะครับ สวัสดีว่าแม่
จ้าเดี๋ยวอัน
มาแถลงข่าว
ถ่ายรูปกับแฟนคลับก่อน
เออเออเออ
ไล่อีกแล้ว
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
คือว่าแม่ โชว์สาว
เอาก็ไปเห็นคอมเมนต์จ้า
ยังไม่คอม
ไม่มีคนคอมมาเลยเนี่ย
เสียออง
หายมาไกลๆสั้นเดียวเขาบอก
ตาที่ไม่ได้ย่อยใส่หัว
เนี่ย
อุ้ยแม่แดงจึงครึ่งอยู่โอ๊ยทำอะไรมานี่ บอกแล้วให้กินยาใช่ไหมเวลาจามเวลาไอนั่น มันแดงหูดังมันแดง
เป็นไข้เนาะคือหง
เอาไปใส่แม่
ทำไมใส่แว่นตาบอก
29 คนแล้วโอ้ยสูปัดแก้มมันแรงเลยอ่ะยังไปปัดไม่ด้วยมา
ไอมันอีกลูก
เอาวันคือวีนแล้ว วันคือวีน
แดนเซอร์หญิงไปแล้ว
เราไปไลฟ์สดดีกว่านะคะ
ไปสลวนก็เด้อแม่ ลูกขึ้นนี้แต่หัวโปก
ปานน้ำเดียว
ลูกขึ้นไม่ได้หัวโปก หัวโปกเต้นหลายกากหลายเนี่ย
ลูกแม่โอ๊ย
วันนี้ย้ำเย็นรอบจังไหนยิงจังไหน
เห็นเงาเด็กเอาเออ
อาจารย์เอิญเด่นยิง
อ๋อมีผู้หญิงจะคนมาแล้ววันนี้ เดี๋ยวเขาเอิญแดนซ่ายังไปพร้อมกัน
วันนี้รับบทหมอนวดค่ะ
เหยียบไปแล้วสลบมา
ให้อีถึกเหยียบ
สวัสดีค่ะ
คือนวดเองคือกับตัว
เอาอันแว่นตาให้แน่
งานฟังคือกระทรวงแล้ว
โน้นแว่นตาเดีย
แม่ตาก็อยู่ในกระเป๋า
กระเป๋ามาให้แน่
บอกระเป๋าตอนนั้นใครที่อยากใส่ของเพลิน
โอ้ยเพิ่นก็
ก็ใส่หลักก็ใส่หลัก10เท่านั้นค่ะก็ไม่ใส่หลักก็ไม่ใส่หลักสิบ
หนู
70
ไปหา
หนูก็หามาแล้วมัน หนูย่านมันอยู่ในร่างแหมของมันกระทับเนาะ
มีคนชมไหมนะ
มี17คน
เขาไหลหลายสองแล้วสู
ฮะ
เขาไหลหลายสอง
ไม่มีใครคอมเมนต์เลยเหรอ
ยังไม่มีพูดคุยกันได้นะครับทั้ง19ท่าน20ท่าน
สวัสดีทุกคนครับผม สวัสดี 21 คน
หน้าแบบไง
22 คนแล้ว
ฮอตเศร้าสำเนียงบ้าง
ก็ไปซื้อมาสิ มันมีเท่านี้